พรรคเพื่อไทยเปิดแคมเปญตั้งอุ๊งอิ๊งเป็นหัวหน้าครอบครัวหวังชนะการเลือกตั้งแบบแลนด์สไลด์ ระบุต้องจัดตั้งรัฐบาลให้ได้เพื่อขจัดเผด็จการให้หมดไป พรรคเพื่อไทยจัดแคมเปญใหญ่ครอบครัวเพื่อไทยบ้านหลังใหญ่หัวใจเดิมที่ศูนย์ประชุมมณฑาทิพย์จังหวัดอุดรธานี ซึ่งถือเป็นพื้นที่จุดยุทธศาสตร์ของพรรค เนื่องจากพรรคครองเก้าอี้สสครบทั้งแปดเขต โดยภายในงานมีแกนนำสสสมาชิกพรรคเข้าร่วมกันอย่างคับคั่งโดยเริ่มด้วยการเล่าเรื่องราวครอบครัวบ้านหลังใหญ่จากนายสุทินคลังแสงรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยที่เริ่มต้นการสร้างครอบครัวไทยรักไทยที่ถือเป็นบ้านหลังแรกก่อตั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด และถือเป็นความหวังใหม่ให้กับประชาชนด้วยนโยบายที่หลากหลายจนได้รับไว้วางใจชนะการเลือกตั้งและมีนายทักษิณชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรีสี่สมัยซ้อนก่อนถูกรัฐประหารในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า และถูกยุบพรรคเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ จากนั้นนายประเสริฐจันทรรวงทองเลขาธิการพรรคเพื่อไทยได้เล่าเรื่องราวหลังพรรคไทยรักไทยถูกยุบซึ่งเป็นช่วงสุญญากาศทางการเมืองแต่สมาชิกไม่ย่อท้อซึ่งมีความเห็นพ้องกันว่าประเทศต้องเดินหน้าต่อจึงร่วมกันสร้างบ้านหลังใหม่ที่ชื่อว่าพลังประชาชนขึ้นมาและได้รับความไว้วางใจจนจัดตั้งรัฐบาลได้อีกครั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ท่ามกลางวิกฤตเศรษฐกิจและเงินเฟ้อแต่ยังสามารถเดินหน้าแก้ปัญหาให้กับประชาชนได้แต่ก็ถูกยุบอีกครั้งในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ด้านนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วหัวหน้าพรรคเพื่อไทยกล่าวถึงบ้านหลังใหญ่หัวใจเดิมที่แม้จะถูกปล้นอำนาจการจัดตั้งรัฐบาลจากรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบ แต่ยังมุ่งมั่นแก้ปัญหาและมั่นใจว่าประชาชนจะสนับสนุนพรรคเพื่อไทยจนชนะการเลือกตั้งครั้งหน้าแบบแลนด์สไลด์ให้ได้แต่ต้องร่วมกันสร้างครอบครัวด้วยการมีผู้นำที่สามารถหลอมรวมสมาชิกให้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันและเห็นอกเห็นใจสมาชิกเพื่อร่วมกันสร้างอนาคตที่ดีให้กับประชาชนอย่างเต็มที่ด้วยการเดินหน้าหาสมาชิกเข้ามาเติมเต็มให้กับครอบครัวเชื่อว่าจะได้สมาชิก แปดถึงสิบห้า ล้านภายใน สอง เดือนเพื่อให้เป้าหมายแลนด์สไลด์เกิดขึ้นได้พร้อมประกาศเปิดตัวนางสาวแพทองธารชินวัตรหรืออุ๊งอิ๊งเป็นหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยโดยนางสาวแพทองธารประธานคณะที่ปรึกษาด้านการมีส่วนร่วมและนวัตกรรมกล่าวถึงกรณีการขึ้นเป็นหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยจะนำไปสู่การรับตำแหน่งแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีหรือไม่ว่าความจริงคือความตั้งใจที่มาเปิดตัวเป็นหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยเนื่องจากอยากให้สมาชิกพรรคไทยรักไทยเดิมให้กลับมาอยู่ร่วมกันอีกครั้งเพื่อรวมจิตวิญญาณเดิมของเราที่เคยอยู่ร่วมกันและเคยทำให้บ้านหลังเก่าของเราแข็งแรงส่วนมีความพร้อมใช่หรือไม่หากจะรับตำแหน่งแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยนางสาวแพทองธารระบุว่าต้องทำงานกันเป็นทีมวันนี้ทุกคนในพรรคพร้อมที่จะทำงานเพื่อประเทศชาติพร้อมที่จะทำทุกอย่างเพื่อให้มีโอกาสจัดตั้งรัฐบาลเพื่อที่จะได้ผลิตนโยบายดีๆมาแก้ไขปัญหาให้กับประชาชนส่วนแคนดิเดตพรรคเพื่อไทยนั้นเคยตอบไปแล้วเมื่อยุบสภาเมื่อไหร่ค่อยว่ากัน ส่วนบนเวทีพูดว่าจะศึกษาข้อผิดพลาดที่ผ่านมาเพื่อปรับปรุงปัจจุบันและอนาคต ข้อผิดพลาดที่ว่าคืออะไรนั้นนางสาวแพทองธารกล่าวว่าขอไม่พูดถึงอดีต และที่มีการประกาศบนเวทีว่าพรรคเพื่อไทยจะต้องเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลให้ได้ เพื่อทำให้เผด็จการหมดไปเหมือนเป็นการประกาศศึก กังวลจะมีผลกระทบตามมาหรือไม่นั้นตนคิดว่าเป็นความจริง เราต้องเอาระบอบประชาธิปไตยอย่างเต็มรูปแบบกลับคืนมา นี่คือสิ่งที่ถูกต้อง เพราะประเทศไทยเราควรเป็นประชาธิปไตยแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และรัฐบาลที่จัดตั้งขึ้นมาได้ก็ต้องมาจากการเลือกตั้งประชาชนต้องเป็นคนเลือกเท่านั้น ส่วนที่นายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีพูดหลายครั้งว่าอยากกลับมาเมืองไทยในฐานะลูกสาวมีเป้าหมายเรื่องนี้อย่างไรนั้นนางสาวแพทองธารระบุว่าคุณพ่ออยากกลับมาเลี้ยงหลานไม่ได้เกี่ยวอะไรกับพรรคเพื่อไทยแต่ทุกเรื่องที่อยู่ในชีวิตของตนเองตั้งแต่เล็กเราปรึกษาพ่อตลอดส่วนเรื่องพ่อกลับบ้านไม่ใช่เป้าหมายหลักวันนี้ปัญหาหลักของประเทศเราคือปากท้องคือเศรษฐกิจและปัญหาของประชาชนไม่ใช่ปัญหาของครอบครัวตนเองเราควรจะโฟกัสตรงนั้นแต่คุณพ่อคุณแม่และครอบครัวทุกคนเป็นกำลังใจที่ดีของตนเองสสเต้และทนายกฤษณะแย้มมีหลักฐานใหม่ไขคดีแตงโมหากเปิดมีตัวละครเพิ่มยังสันนิษฐานเป็นคดีฆาตกรรม นายมงคลกิจสุขสินธารานนท์หรือสสเต้หัวหน้าพรรคไทยศรีวิไลได้มีการนัดมอบงานให้กับนายกฤษณะศรีบุญพิมพ์สวยอดีตทนายความของแม่แตงโมนิดาซึ่งได้มีการแต่งตั้งเป็นที่ปรึกษากฎหมายหัวหน้าพรรคไทยศรีวิไลช่วยสางคดีแตงโมภายหลังถูกแม่แตงโมสั่งลดบทบาทให้ทนายเดชากิติวิทยานันท์ทำหน้าที่ทนายความในคดีแทนนายมงคลกิจกล่าวว่าที่เลือกทนายกฤษณะเข้ามาเพราะได้ติดตามคดีนี้ตั้งแต่แรกและมีหลักฐานที่น่าสนใจหลายอย่างซึ่งมีประโยชน์ในทางคดีหลังจากที่มีการเปลี่ยนทนายข้อมูลบางอย่างของทนายกฤษณะอาจจะไม่ถูกนำเข้าสู่กระบวนการโดยทนายกฤษณะเป็นทนายที่ตรงไปตรงมามีความเข้าใจในคดีเป็นอย่างดีตรงกับนโยบายพรรคที่มุ่งปฏิรูปกระบวนการสืบสวนสอบสวนเพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กระบวนการยุติธรรมดังนั้นในฐานะพรรคการเมืองและสสจึงแต่งตั้งเป็นที่ปรึกษาด้านกฎหมายเพื่อทำงานนี้ให้เสร็จนายมงคลกิจยังยืนยันว่าคณะทำงานมีข้อมูลมีหลักฐานใหม่ซึ่งหากเปิดเผยออกมาจะมีตัวละครเพิ่มอย่างแน่นอนและยังคงเชื่อว่าเป็นเหตุฆาตกรรมซึ่งเป็นการสันนิษฐานทั้งนี้กลัวหรือไม่ว่าจะมีการฟ้องกลับหากมีการยื่นแล้วเป็นพยานหลักฐานเท็จนายมงคลกิจกล่าวว่าเป็นพยานโดยสุจริตยังไม่สามารถบอกได้ว่าเป็นพยานจริงหรือเท็จจนกว่าจะมีการพิพากษาโดยศาลฎีกาส่วนกรณีที่มีคนกล่าวหาว่าหิวแสงส่วนตัวมองไปที่หน้าที่ของพรรคการเมืองขอมุ่งไปที่การทำงานเพื่อประชาชนเพื่อให้เกิดความยุติธรรมเกิดขึ้นในสังคม ด้านประเด็นคราบเลือดที่บริเวณเขื่อนกั้นน้ำใกล้จุดพบร่างแตงโมได้รับรายงานจากคนดูแลว่าเป็นเลือดปลาแต่จะให้คณะทำงานทำหนังสือเพื่อนำเลือดไปตรวจนิติวิทยาศาสตร์เพื่อความกระจ่างต่อไป ด้านนายกฤษณะได้กล่าวขอบคุณแตงโมพร้อมเปิดเผยว่าตนเองจะพกรูปแตงโมไว้ในเสื้อสูทตลอดเวลาหากหาอะไรไม่ได้คิดอะไรไม่ออกก็จะหยิบรูปถ่ายขึ้นมาดูพร้อมขอให้แตงโมช่วยดลบันดาลให้พบหลักฐานแล้วหลังจากนั้นก็จะทำให้ตนมีข้อมูลใหม่ๆอยู่ตลอดดังนั้นขอขอบคุณแตงโมที่ช่วยให้มาพบกับสสเต้เพื่อเดินหน้าคลี่คลายคดีพร้อมกล่าวว่าได้มาอยู่จุดนี้มีโอกาสอีกครั้งที่จะแสดงฝีมือยอมรับว่าก่อนหน้านี้บอบช้ำพอสมควรส่วนทนายเดชายังมีความเคารพกันเหมือนเดิมและยังประสานงานกันอยู่ส่วนความสัมพันธ์กับแม่แตงโมยังเคารพและมีการโทรพูดคุยกันตลอดโดยตอนนี้แม่ยังเป็นห่วงเรื่องประเด็นคราบเลือดบนเรือที่อยากให้มีการตรวจสอบส่วนประเด็นหลักฐานสำคัญที่มีการส่งมอบให้ผู้กำกับการสภ.เมืองนนท์ทนายกฤษณะกล่าวว่าได้ส่งมอบแล้วซึ่งหลักฐานดังกล่าวเป็นบทสนทนาช่วงหนึ่งของบุคคลที่เกี่ยวข้องให้ไปสอบถามกับผู้กำกับว่าเป็นอย่างไร ศูนย์ฉีดวัคซีนกลางบางซื่อแจ้งปิดให้บริการชั่วคราวระหว่างเทศกาลสงกรานต์วันที่ เจ็ดถึงสิบเจ็ด เมษายนนี้ ศูนย์ฉีดวัคซีนกลางบางซื่อประกาศปิดให้บริการฉีดวัคซีนชั่วคราวในช่วงเทศกาลสงกรานต์ระหว่างวันที่ เจ็ดถึงสิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก่อนที่จะกลับมาเปิดให้บริการตามปกติอีกครั้งในวันที่ สิบแปด เมษายนโดยผู้ที่ประสงค์รับวัคซีนสามารถ walk in เข้ารับวัคซีนได้ทุกเข็มเป็นชนิดไฟเซอร์หรือแอสตราเซเนกาที่บริเวณประตู สอง สำหรับผู้ที่อายุตั้งแต่ สิบสอง ปีขึ้นไปและประตู สาม สำหรับผู้ที่อายุตั้งแต่ ห้าถึงสิบเอ็ด ปีซึ่งเปิดให้บริการทุกวันเวลา เก้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาโดยนั่งเก้าอี้สีแดงที่เจ้าหน้าที่ได้จัดเตรียมไว้ให้ทั้งนี้เพื่อให้ประชาชนเดินทางกลับภูมิลำเนาอย่างปลอดภัยและเสริมภูมิคุ้มกันป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า หนุ่มนักศึกษาเครียดหนักหวังดิ่งสกายวอล์ก BTS วัดพระศรีมหาธาตุหลังเรียนไม่จบพร้อมเพื่อนด้านญาติคาดมีปัญหาเรียนออนไลน์ที่สกายวอล์กสถานีรถไฟฟ้า BTS วัดพระศรีมหาธาตุพันตำรวจโทอนันต์วรศาสตร์รองผู้กำกับการปราบปรามสน.บางเขนรับแจ้งเหตุมีคนจะกระโดดจากสกายวอล์กของสถานีรถไฟฟ้า BTS วัดพระศรีมหาธาตุแขวงอนุสาวรีย์เขตบางเขนกรุงเทพจึงได้นำกำลังเจ้าหน้าที่สายตรวจพร้อมเจ้าหน้าที่อาสามูลนิธิร่วมกตัญญูเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุพบชายวัยรุ่นนั่งห้อยขาอยู่ตรงขอบสะพานซึ่งมีความสูง หก เมตร ทราบชื่อต่อมาคือนายเอนามสมมุติอายุ ยี่สิบสาม ปีโดยขณะที่นั่งห้อยขาลงมานั้นนายเอมีสีหน้าและท่าทางเคร่งเครียดลักษณะคล้ายจะกระโดดลงมาสร้างความหวาดเสียวให้กับผู้คนที่ขับรถสัญจรไปมาเป็นอย่างมากเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงประสานเจ้าหน้าที่กู้ภัยและรถกระเช้าจากการไฟฟ้านครหลวงเพื่อรองรับสถานการณ์ฉุกเฉินรวมทั้งยังได้ประสานทางญาติของนายเอให้เข้ามาช่วยเหลือเกลี้ยกล่อมอีกทางและเมื่อเวลาผ่านไปกว่า สอง ชั่วโมงหลังเจ้าหน้าที่ใช้เวลาเกลี้ยกล่อมนายเอจึงยอมลงมาจากสกายวอล์กจากนั้นเจ้าหน้าที่จึงได้พาไปสงบสติอารมณ์ที่สน.บางเขน ด้านญาติเปิดเผยว่าผู้ก่อเหตุกำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในระดับชั้นปีที่สี่ ส่วนสาเหตุที่นายเอมีความเครียดนั้น คาดว่ามีปัญหาเรื่องการศึกษาและการเรียนออนไลน์ เพราะเพื่อนๆที่ศึกษาอยู่ในรุ่นเดียวกัน ได้ศึกษาจบไปกันหมดแล้ว แต่ตัวนายเอยังศึกษาไม่จบจึงเกิดความเครียดน้อยใจ ตัดสินใจก่อเหตุดังกล่าวขึ้น กรมท่าอากาศยานเผยวันพรุ่งนี้นกแอร์ประชุมร่วมกับหน่วยงานผู้ประกอบการธุรกิจท่องเที่ยว หาข้อสรุปกลับมาเปิดเที่ยวบินเส้นทางดอนเมืองเบตง กรมท่าอากาศยานเปิดเผยว่าได้เร่งรัดติดตามความคืบหน้าการดำเนินการของสายการบินนกแอร์ในการวางแผนและหารือกับผู้ประกอบการธุรกิจท่องเที่ยว เพื่อทำแผนการบินเส้นทางดอนเมืองเบตงดอนเมืองให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อย ช่วยอำนวยความสะดวกในการเดินทางให้กับประชาชนโดยเมื่อวันศุกร์ที่ สิบแปด มีนาคมที่ผ่านมาสายการบินนกแอร์ได้ทำการบินเที่ยวบินพิเศษ Amazing เบตงยิ่งกว่าโอเค โดยเชิญผู้สื่อข่าวบล็อกเกอร์และตัวแทนจำหน่ายบัตรโดยสารร่วมเดินทางเพื่อสัมผัสประสบการณ์การท่องเที่ยวผ่านท่าอากาศยานเบตงและพูดคุยกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่ อาทิการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานนราธิวาส สมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวอำเภอเบตงเป็นต้นทั้งนี้สายการบินนกแอร์แจ้งว่าในวันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมนี้จะมีการประชุมร่วมกับหน่วยงานในพื้นที่เบตง ทั้งผู้ประกอบการธุรกิจท่องเที่ยวและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อหาข้อสรุปที่ชัดเจนในการกลับมาเปิดเที่ยวบินเส้นทางดอนเมืองเบตงต่อไปกรมท่าอากาศยานพร้อมให้การสนับสนุนอย่างเต็มที่ในส่วนที่เกี่ยวข้องภายใต้กฎหมายและระเบียบเพื่อให้นกแอร์สามารถทำการบินไปยังเบตงได้ สามารถตอบสนองความต้องการเดินทางของนักท่องเที่ยวและผู้โดยสาร รวมทั้งเป็นการเพิ่มรายได้ และสร้างเศรษฐกิจแก่ชุมชนในพื้นที่ต่อไป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดทุกข่าวสำคัญจาก ไอ เอ็น เอ็น Breaking News